สวัสดีค่ะ มาเบิ่งกวางเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งกวางนำกันจ้า <laughs> อดัมฟาร์มกวาง อดัมฟาร์มกวางจ้า เลี้ยงง่ายเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ยังรีรออยู่ บ่รีบตัดสินใจแล้วก็เลี้ยงเลยเด้อค่ะ เลี้ยงง่ายเห็นผลผลิตไว แล้วก็น่ารักมากด้วยนะคะ น่ารักที่สุด ดวงตาก็สวย ดวงตาก็สวย <laughs> ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ